มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ทักษิณอาจเข้าเกณฑ์ลดโทษ ไม่ต้องติดกำไล EM จากกรณีราชกิจจานุเบกษาเล่มที่ 140 ตอนที่ 40 ขอไข่ เลขที่ 1/2566 ได้เผยแพร่พระบรมราชโองการพระราชหัตถเลขา พระราชทานอภัยโทษทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีจากโทษจำคุก 3 คดีจำนวน 8 ปี ลดเหลือรับโทษเพียง 1 ปี เพื่อจะได้ใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ช่วยเหลือและทำคุณประโยชน์แก่ประเทศชาติสืบไป ทางนี้มีรายงานว่ากรณีของทักษิณที่เป็นผู้ต้องขังสูงวัยและมีอาการเจ็บป่วยเรื้อรัง จึงอาจเข้าเกณฑ์อย่างใดอย่างหนึ่งตามกฎกระทรวงแห่งพรบราชทัณฑ์ พ.ศ. 2560 คืออาจต้องรับโทษอย่างน้อย 1 ใน 3 ดังนั้นหากทักษิณผ่านหลักเกณฑ์ก็จะเหลือโทษ 1 ใน 3 ของ 1 ปี และหากได้รับการพักการลงโทษก็จะเป็นไปตามขั้นตอน คือราชทัณฑ์นำตัวไปรายงานต่อเจ้าพนักงานคุมประพฤติภายใน 3 วัน เพื่อกำหนดนัดหมายวันเวลาสำหรับการรายงานตัวรายเดือน ส่วนเรื่องของการติดกำไลอิเล็กทรอนิกส์หรือว่า EM หรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของพนักงานคุมประพฤติ แต่กรณีของนายทักษิณเป็นผู้ต้องขังสูงวัยที่ป่วยรุมเร้าด้วย4โรคเรื้อรัง และยังเคยดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และสำนึกในการกระทำความผิดเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม ไม่มีพฤติการหลบหนี จึงเป็นไปได้ว่าจะไม่เข้าข่ายต้องติดกำไล EM แต่อาจพ่วงเงื่อนไขไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับงานการเมืองใดๆ อย่างไรก็ตามความเป็นไปที่ทักษิณจะพ้นโทษและได้รับการปล่อยตัวทันทีคือกรณีที่มีพระราชกฤษฎีกาประกาศลงราชกิจจานุเบกษาโดยการพระราชทานอภัยโทษเป็นการทั่วไปในวาระโอกาสสำคัญเช่นวันที่ 13 ตุลาคมหรือวันที่ 5 ธันวาคม ซึ่งจะต้องดูรายละเอียดแนบท้ายว่ามีสาระเนื้อหาการยกเว้นอื่นใดหรือไม่ แต่ทั้งหมดเป็นเรื่องของพระราชอำนาจ ทักษิณอาจเข้าเกณฑ์ลดโทษพร้อมพักโทษไม่ต้องติดกำไล EM ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ